ด้านมทรอีสานสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เปิดพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธยที่เคยลงไว้เมื่อ หกสิบเอ็ด ปีก่อน ย้อนอดีตเคยเสด็จเยือนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ค่ะ ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ซึ่งที่นี่เป็นสถานที่เก็บรวบรวมภาพพระบรมฉายาลักษณ์ ตอนที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรกิจการของวิทยาลัยเทคนิคภาคตะวันออกเฉียงเหนือนครราชสีมา ซึ่งก็คือมทรอีสานนครราชสีมาในปัจจุบัน โดยรองศาสตราจารย์ดรโคสิทธิ์ศรีภูธร อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ได้พาผู้สื่อข่าวเดินชมพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อครั้งที่ทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรกิจการของมหาวิทยาลัยเทคนิคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นครราชสีมา เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อมาเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนครราชสีมาในปัจจุบัน โดยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานได้เล่าว่าในการเสด็จพระราชดำเนินของทั้งสองพระองค์ในการเยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด นั้น ทรงทอดพระเนตรโรงฝึกงานและกิจกรรมการเรียนการสอนสายช่างโดยมีหม่อมหลวงปิ่นมาลากุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายอภัยจันทวิมล ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ดรพงศักดิ์วรสุนทรโรสถ อธิบดีกรมอาชีวศึกษา และอาจารย์ดรวัฒนยูณถลาง ผู้อำนวยการวิทยาลัยในขณะนั้นถวายการต้อนรับ เสด็จทอดพระเนตรโรงฝึกงาน และกิจกรรมการเรียนการสอนสายช่าง ประกอบไปด้วยช่างยนต์ ช่างกลโลหะ และช่างก่อสร้าง เสด็จทอดพระเนตรอาคารคุรุสัมมนาคาร ซึ่งเป็นอาคารที่ทางมหาวิทยาลัยได้อนุรักษ์ไว้จนถึงปัจจุบัน ซึ่งในปัจจุบันนั้นมีอาคารแห่งนี้อายุกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้ว นอกจากนี้ยังทรงได้เยี่ยมชมอาคารหอประชุมหลังเก่า และประทับนั่งพักที่ห้องประทับ หรืออาคารหอประชุมวัฒนยูณถลาง ได้ลงนามในสมุดลงนามพระปรมาภิไธย โดยเก้าอี้พระที่นั่งยังคงเก็บรักษาเอาไว้ที่สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นเวลาผ่านไปกว่า หกสิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรกิจกรรมของวิทยาลัยเทคนิคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นครราชสีมาปัจจุบันก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานในปัจจุบันนะครับในพื้นที่ของศูนย์กลางนครราชสีมา โดยมีหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็นายอภัยจันวิมลปลัดกระทรวงศึกษาธิการดรพงศักดิ์นะครับวรสุนทโลสถนะครับอธิบดีกรมอาชีวศึกษาและก็อาจารย์ดรวัฒนยู ณ ถลางผู้อำนวยการวิทยาลัย วิทยาลัยเทคนิคและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในปัจจุบัน นะครับจุดที่ ทรงเสด็จนะครับพระราชดำเนินนะครับ เดินมาถึงหน้าโรงงานแล้วก็เดินเข้าชมโรงฝึกงานและก็กิจกรรมการเรียนการสอนสายช่างประกอบไปด้วยช่างยนต์นะครับช่างกลโลหะแล้วก็ช่างก่อสร้างนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานแล้วก็ทรงเสด็จทอดพระเนตรอาคารครุสัมมนาคารซึ่งเป็นศูนย์รวมใจของ ชาวพี่น้องนะครับเทคโนโลยีรายในปัจจุบัน นะครับแล้วก็เยี่ยมชมอาคารห้องประชุมหลังเก่านะครับซึ่งปัจจุบันเป็นหอประชุมวทัญญูณถลาง แล้วก็ประทับนั่งที่พักนะครับในห้องประทับ โดยปัจจุบันนี้ก็คืออาคารศูนย์วัฒนธรรมนะครับของมทรอีสานแล้วก็ได้ลงนามในสมุดพระปรมาภิไธย โดยพระเก้าอี้นะครับที่นั่งเราก็ได้เก็บรักษาไว้อย่างดีที่สำนักงานวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศครับในการเสด็จพระราชดำเนินในครั้ง นั้นนะครับก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้แก่คณาจารย์นักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งถือว่าเป็นประวัติศาสตร์สำคัญนะครับของสถาบันการก่อตั้งนะครับสถาบันที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้กลายมาเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานซึ่งเป็นศูนย์กลางในการเรียนการสอนนะครับสายช่างของประเทศนะครับนอกจากนั้นนะครับท่านยังพระองค์ทั้งสองพระองค์ยังทรงเสด็จนะครับเยี่ยม ชมนะครับในส่วนต่างๆนะครับในวิทยาเขตต่างๆของเรา ที่เช่นนะครับ เสด็จเคยเสด็จนะครับที่วิทยาลัย เทคนิคขอนแก่นเดิมนะครับปัจจุบันก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังทรงเสด็จนะครับพระราชทอดพระเนตรกิจการของโรงเรียนเกษตรสุรินทร์นะครับซึ่งปัจจุบันเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นะครับ ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อย เก้าสิบแปด ครับ
โดยการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ แก่คณาจารย์ นักเรียน นักศึกษา และประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์สำคัญของสถาบัน ก่อนจะพัฒนามาเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานในปัจจุบันค่ะ